2310 ท่านก็มาสร้างที่ได้ชื่อของวัดว่าวัดห้วยหลาดเนี่ยครับ
ครับ
ก็ในตอนนั้นที่หลวงปู่ท่านมาอยู่เนี่ยครับก็ ท่านบอกว่ามันฝนตกหนัก ฝนตกหนักแล้วก็ น้ำเนี่ยมันไหล ล่องลงมาเรื่อยแล้วก็มันเป็นดินดานดินอะไรที่ว่ามันอ่อนๆนะครับ
ครับ
น้ำมันก็เซาะแล้วก็ ก็บอกน้ำมันหลาก ก็เลยกลายเป็นห้วยน้ำหลาก
อ่า
ก็กลายเป็นห้วยตลาดแล้วก็อีกตำนานหนึ่งก็ว่ามันมีปลาชนิดหนึ่งภาคใต้ปลาลาดนะ
ปลาลาปลา
อ๋อ
ปลาลาดเนี่ยมันจะมาขึ้นที่หน้าท่าวัดเยอะ
อ๋อ
โดยที่อดีตเจ้าวาดรูปนี้ครับพ่อท่านสุขเนี่ย
ครับ อืม
เป็นพระที่อยู่ในยุคนั้นเขาว่าหลวงปู่สีมั่นเนี่ยเป็นประธานสงฆ์แต่พ่อท่านสุขเนี่ยเป็นเจ้าวาดรูปแรก
อ่าฮะ
ไม่ใช่เจ้าวาดรูปแรกแต่เป็นหัวหน้าหลวงปู่ท่านอยากจะอยู่สงบนะครับ
ครับ
ก็เลยให้พ่อท่านเนี่ยเป็นหัวหน้า
อืม
โดยทั้งสองรูปเนี่ยอยู่ในยุคเดียวกันเขาว่าอย่างนั้นบางคนแก่ที่เล่าให้ฟังเนาะ
ครับ ครับ
ทีนี้พ่อท่านสุขเนี่ยเป็นพระที่ตาเสีย
อืม
ตาบอดแต่ว่าท่านมีพรสวรรค์อย่างหนึ่งก็คือ กับปลาอะไรเนี่ยท่านลงไปถึงก็ เหมือนกับคุยกันได้เลยอย่างเนี้ย
อ๋อ
เหมือนกับคุยกันได้เลยบางทีท่านนึกสนุกสนุกขึ้นมาก็เรียกปลามา ชุมกันเต็มที่หน้าท่าวัดเนี่ย
อ๋อ
มีวิชากินนามันมี
แล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยเอาแห
ครับ
เนี่ยมาทอด
อืม
แหมาทอดปรากฏว่าพอชาวบ้านทอดไปเสร็จแล้วปลาก็อยู่ในนั้นเต็ม หลวงปู่ก็บอกว่าอ้าวออกกันมาได้แล้วมันก็แหกแหออกหมดเลย
อ๋อ
หลังจากนั้นไม่มีใครค่อยกล้าเลยเมื่อก่อน
โอ้
นั่นนะ
นะก็คือให้มาทอด
ใช่ท่านแกล้ง
แล้วแกล้งแล้วก็หลวงปู่ก็บอกให้เขาออกมาให้หมดเลยอ๋อนะ
ใช่ใช่ ก็มีความแปลกที่สืบกันมา
อ่าฮะ
ก็เลยโดดเด่นอยู่ว่าหลวงปู่กับพ่อท่านสุขเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะครับศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็ท่านพระอาจารย์
ครับ อ๋อ อ๋อ
เนี่ยจะไปทางเมตตาเยอะ
อ๋อ
เมตตาแคล้วคลาด
อ่าฮะ วัดห้วยหลาดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอยู่บ้างครับพระอาจารย์
วัดห้วยหลาดนอกจากหลวงปู่สีมั่นพ่อท่านสุขท่านพระอาจารย์กลายแล้วก็ พ่อตาสามคนที่ผมได้กล่าวแล้วก็
ครับ
ตาสาโมตาขุนยศ
ครับ
ตาอินตาสิงห์ตาคงเนี่ย
ครับ
ก็เป็นครูหมอของทางวัด
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อประมาณนี้เอาละฮะ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะขออานุภาพของพระพุทธเจ้าขออานุภาพของพระธรรมเจ้าขออานุภาพของพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งบารมีของหลวงปู่สีมั่นเทพอินโทและบารมีของพ่อท่านสุขพ่อท่านหวานท่านพระอาจารย์กลายพ่อตาอินพ่อตาสิงห์พ่อตาคงหลวงสุวรรณคีรีตาสาโมตาขุนยศและบุญบารมีที่อาตมาภาพได้บำเพ็ญมาดีแล้วทั้งบุญบารมีที่ญาติโยมศรัทธาทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาดีแล้วจงอำนวยอวยพรให้เราทุกคนทุกท่านปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ไม่ขัดข้องในทำนองของธรรมขอสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกทิพาราตรีกาลทุกคนทุกท่านเทอญ